สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ผ้าพาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหม เทโทมือนะคะฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะฝีมือคนในครอบครัวด้วยค่ะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไป ใช้ไปเก็บสะสมนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ ลายนี้ลายมาใหม่นะคะ เป็นมัดหมี่นะคะแต่มัดหมี่แบบเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะเน้นลายแบบนี้นะคะโฮลเกียรติค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นลายมัดหมี่นะคะแต่มัดหมี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้าตะโกทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะมัดหมี่แบบนี้ เนี่ยค่ะ สลับสีแบบนี้นะคะเป็นมัดหมี่มีหน้านางนะคะหน้านางสวย นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ นี่ลายแบบนี้ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะเม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายแบบนี้ หน้านางนะคะชายครุยค่ะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางนะคะชายครุยสีแบบนี้ค่ะลายนางรำค่ะ สีสดมากๆค่ะ สีสดใส เป็นห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สีฟ้า สดมากๆค่ะ หน้านางค่ะหน้านางก็สีสดนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางสวยแบบนี้นะคะหน้านางสวย ผ้าทอสดริมบนล่างด้วยนะคะ หางพญานาคสวยมากๆนะคะเป็นแบบนี้ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พญานาคเป็นแบบนี้นะคะ หกคู่ค่ะ หน้านางก็สวยแบบนี้ค่ะ ผ้าสองเมตรกว่านะคะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผ้าทอสดริมบนล่างด้วยนะคะ พญานาคสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าไหมห้าตะกอนะคะ โทยกดอก ลายเม็ดมะยมนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ แบบนี้ เป็นลาย ประยุกต์นะคะ ดอกรักประยุกต์นะคะ ดอกรักราชกัญญาประยุกต์นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ สีน้ำเงินสดมากๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสวยสดใสมากๆค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ สีสวยสดใสค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์ทอมือนะคะ ฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะ สนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ